โอ้ยหนึ่งวัน นั่งดีๆนะ
มาดูเด็กอาบน้ำดูเด็กอาบน้ำ ดูนั่งดูนั่ง นั่งนักเลง แบบพี่ราชาเชียว โอ้ ร้องเรียกตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า ร้องแควกแควกแควกหนวกหูมากแสบหู เรียกอาป้าป้ามาอาบน้ำให้ นี่ขนาดว่าฝนฝนฝนตกหนักนะเนี่ย น้ำท่วมไปแล้วเมื่อคืนภูเก็ต แต่ว่า ไม่ขี้เกียจอาบน้ำ อาจจะมีเสียงบ่นบ้าง แต่ว่านี่คืออาการของเด็กที่ชอบน้ำ ตักเข้าไปหมดตักเข้าไปหมดเนี่ย โอ้ใครอ่ะ
พลิกมาฝั่งนี้หน่อย
อี อี
พลิกขาหน่อยอ๊บโอเค
อี นั่งนิ่งมาก
หนักมาก
นั่งนิ่งมาก เมื่อก่อนพี่ราชานี่อยู่ไม่นิ่งอ่ะอาบน้ำอ่ะ
จ้าจ้า นั่นแหละค่ะ
น้องบอกชอบชอบ ได้นวดได้เกาคือชอบ
ค่ะ เอาตูดตูด
ตูดแล้วตูดตูดแล้วโอ้ยตูดตูดอี คือไม่กี่เกียจน้ำมันเนี่ยพี่ราชานี่โอ้ร้อง ร้องเสียงดังเวลาอาบน้ำอ่ะบน แต่ดูน้องสาวโคเวอร์สิ นั่งเงียบกิ๊บ จ๋า
ไปยกขา
อืม รู้ว่าต้องล้างท้อง อืม อืมคือ ยืนให้ฉีดยืนให้ฉีดท้องเลย รู้งานรู้งาน ต้องอาบให้สะอาดฉีดตูดด้วยฉีดตูด ฉีดตูด พี่ราชาเมื่อก่อนอาบน้ำนี่โอ้โห
ขยับไปหน่อย
จะออกจากกรงอย่างเดียว
เดี๋ยว
แต่นี่คือแบบนั่งนิ่งชอบไม่อาบน้ำครับ
ขยับไปนิดนึง
เป็นเด็กน้อยที่ไม่ขี้เกียจน้ำดีมาก
จบเลย
คือนางชอบไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนี่นางก็อาบน้ำตลอดเลยไม่เคยบ่นไม่เคยแบบ ถ้าใครจำได้ราชาเมื่อก่อนนี่โอ้โหร้องดังมาก ราชาบอกไม่เอาไม่อาบ แต่ดูน้องสาวเงียบกิ๊บ โอ้ยต่อสู้กับน้ำแล้วต่อสู้กับน้ำแล้ว ดูทำหน้าดูทำหน้า
ต้องเปิดน้ำล่างนะผมเปิดผม
ดื่มน้ำก่อนลูก ดื่มน้ำเยอะๆพี่ออสการ์หนูอึไม่ค่อยออกในช่วงนี้ไม่ค่อยดื่มน้ำแล้วแหละ อ้ายเปียก เปียกจ้ะ อาบน้ำกับนุชด้วยนุชอาบน้ำด้วยแมว นุชไม่อาบนุชอาบเอง ไม่ต้องมาไม่นุชเลย
ผมอาไปนุชได้นะ เอาเลยไหมล่ะ อ่ะน้อง หนึ่ง เต็มหน้า
อัดฉีดช่วงล่างยังบังอัดฉีดช่วงล่างก่อน ป้าป้าบังทำการอัดฉีดช่วงล่าง
โอเคค่ะโอ้ยเข้าหน้าแล้วไป ไปเช็ดตัว
ถึงเวลาคลายแมทแล้ว ไอเวลาเช็ดตัวนี่แหละสนุกโอ้ยดูดีดดีดดีด ดีดเมื่อเจอโอ้ขับขับรถเองขับรถเอง
เวลาไปก็รอไปก่อนเลย
ดีดเมื่อเชิญเมื่อเจอน้ำ ดูทำหน้าเบล นี่ดีด เมื่อตะกี้ตอนที่อยู่ตัวเดียวนี่ร้องเรียกแควกแควกแควกดังมากแสบหูแต่พอป๊าป๊าบังมาดู แหมคึกครื้นคึกคักขึ้นมาทันที เหมือนมีพลังงานบางอย่าง มาเสริมให้นางแข็งแรง อิ อิ <laughs> สนจริงๆสู้ได้หมดเลยเนี่ย นางโคเวอร์นี่คือสู้ได้หมด
เช็ดตัวไป
ตอนเช้านี่ก็กินอาหารช้า
มามามาเอานั่งดีๆเร็ว นั่งลง นั่งนั่งนั่งเอิบเอิบ
นี่ดูดูป๊าป๊าใช้ได้ทุกคน
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เช็ดอย่างดี มีมี มีมีช่วยป๊าป๊าเช็ดเช็ดท้องด้วย
สวบตีน
สวบตีนป๊าป๊าแล้วแป๊บเดียว
เสียงใคร
เสียงปีออดไอเรา ตกใจเสียงปีออด
ไม่ดีเลย
นี่ห่มผ้าก่อน
นวดนวด
มันเถิดจัดไปบัง นี่ดูดู
มันเป็นท่าแหละ
นี่จะเป็นเจ้านางใหญ่ตัวต่อไปเนี่ย สบายเหลือเกิน
ได้มึง หนวดได้ดิ มาเช็ดต่อไม่ไม่กัด
เป็นลูกสุดท้องดูแลดี ราชาบอกอะไรมาดูแลดีกว่าหนูอีก กับอีแค่น้องสาวหนูตัวเดียว
อ่างให้ดี
บนบน บนทำไม
นางให้ดีอืม
<laughs> ช่วยป๊าป๊าเปิดตู
อ่าแป๊บเดียว บุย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 อ่ะปิ๊ก
ต้องเช็ดให้สะอาด
ปิ๊กฟังหน่อย
เพราะว่าถ้าไม่สะอาดเดี๋ยวน้องจะเป็นลมป้ากากเกลื่อนได้
ปอดบวมด้วยนะ
ปอดบวมด้วยเหมือนแมว มันคือแมวโคร่งดีๆนี่เอง โอ้ยดูท้องดูท้องโอ้ยฉกพุงป๊าป๊าจกพุง จกพุงอย่างรวดเร็ว โอ้ นั่นแหละเสร็จเรียบร้อยวันนี้ กับการ อาบน้ำให้นางครบอะ
เออแป๊บเดียวบนไหนเอ่ย แป๊บเดียวไอ้หนูอย่าบ่น แน่